นี่ครับ
กันดึกไหมคุณลุง
คือผมไม่เรียกเนี่ยชาวบ้านเขาก็เรียกนะครับเพราะเขาบอกว่ามันท่วมหัวไปแล้วครับเป็นขยะที่ถูกนำมากองทิ้งไว้บริเวณพื้นที่ว่างภายในซอยติวานนท์ 24 แยก 7 ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรีมันสะสมจนกลายเป็นกองขยะขนาดใหญ่เกือบเต็มพื้นที่ส่งผลกระทบกับคนที่อาศัยละแวกดังกล่าวมานานกว่า 2 ปี หญิงคนนี้ครับบ้านอยู่ติดกับกองขยะเลยเล่าให้ฟังว่าแต่ละวันนี้จะมีคนนำขยะมาทิ้งที่จุดนี้บางวันก็จะมีคนขับรถยนต์นำขยะมาเทกองทิ้งไว้บริเวณนี้เลือกทิ้งช่วงกลางคืนหลบสายตาคนนะครับจากกองขยะเล็กๆนานวันไปก็กลายเป็นกองขยะขนาดใหญ่อย่างที่เห็นจนทุกวันนี้แทบจะล้นออกมานอกถนนส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความสกปรกเท่านั้นนะครับแต่ชาวบ้านยังกังวลเรื่องของสุขอนามัยเพราะมันเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคนอกจากนี้ยังกังวลว่าจะเกิดไฟไหม้แล้วมันลุกลามเข้ามาภายในบ้านซึ่งอยู่ติดกับพื้นที่กองขยะด้วยครับ
อยากให้เก็บเพราะโอ้โหมันไม่ยอมเลิกลาหรอกค่ะถ้ามันเก็บนะคะถ้าเขาเกลี่ยธรรมดาปั๊บเดี๋ยวก็มาอีก
อืม
เขาก็รู้นะว่าเดี๋ยวมันก็มาอีกคือทำไมเขาไม่ทำอ่ะสังกะสีอะไรบ้าบอคอแตกเขาก็ทำได้แต่เขาก็ไม่ทำเขาบอกมันเรื่องของเจ้าของที่แล้วบอกว่าเจ้าของที่ไม่รับผิดชอบว่าจะทำไง
อืม
เราจะมีสิทธิ์ไปรู้ไหมว่าเจ้าของที่เป็นใคร
หญิงเมื่อกี้กังวลไฟไหม้นะครับแต่ชายคนนี้เขาบอกว่าโอ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยไฟไหม้เกิดมาแล้วนะครับที่กองขยะนี้แหละต้องให้เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรีเขานำรถดับเพลิงเข้ามาดับไว้ก็ไม่เช่นนั้นมันจะลุกลามไปยังบ้านหลังอื่นๆครับอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บขยะคือที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านร้องเรียนไปทีเจ้าหน้าที่ก็จะเอารถมาดันกองขยะเข้าไปด้านในไม่ให้มันล้นออกมานอกถนนแค่นั้นนะครับซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วก็ควรนำป้ายห้ามทิ้งขยะมาติดให้ชัดเจนพร้อมกับติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะดำเนินการดูว่าใครลักลอบมาทิ้งบ้างจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายขณะที่เจ้าของที่ดินก็ควรเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ของตัวเองด้วยครับ
สภาพอย่างนี้มันไม่ใช่ย่านที่อยู่อาศัยแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นกองขยะแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเทศบาลเนี่ยทำได้แต่ว่าดันเข้าไปดันเข้าไปมันก็เกิดกลายเป็นบ่อขยะขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะจบได้ยังไง
อืมค่ะ
คุณลุงอยากจะให้เจ้าหน้าที่ทางเขาทำอะไรบ้างครับ
หนึ่งขยะพวกเนี้ย เอาไปทิ้งที่บ่อเขาเลย
อืม
บ่อของเทศบาลหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
กั้นให้เรียบร้อย
อืม
แล้วก็ติดทีวีวงจรปิดเลย
อืม
จับได้ว่าใครเอามาทิ้งคุณก็ดำเนินการไปที่กฎหมายมี
เรื่องนี้เราก็ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปคุยกับนายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บขยะบางส่วนออกจากพื้นที่เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเบื้องต้นแล้วพร้อมกับนำป้ายข้อความห้ามทิ้งขยะนี่ครับติดตั้งกันแบบนี้มาติดไว้นะครับรวมถึงทำหนังสือแจ้งไปยังเจ้าของที่ดินให้รับทราบและเข้ามาดำเนินการแก้ไขภายใน 7 วันตามพรบสาธารณสุขหากไม่ดำเนินการจะจัดการตามกฎหมายต่อไปครับ
ก็ทำได้ ระดับหนึ่งนะจริงๆเขาต้องมาล้อมรั้วครับ
ค่ะค่ะ
ต้องมาล้อมรั้วให้ดีมันถ้าคุณปล่อยไว้อย่างนี้ก็ชาวบ้านเขาก็มาทิ้งกันประจำกลางคืนมั่งอะไรมั่ง
อืมอืม ค่ะ
ซึ่งเราก็จะดูแลรักษาความสะอาดยากนะครับ
ค่ะ และทีเนี้ยขยะที่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยที่ข้างในพื้นที่ของเขาเนี่ยคือทางเทศบาลนครนนท์ของเราคือยังทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็เราจะแจ้งเขาเป็นหนังสือก่อนให้เขามาแต่เทศบาลนครนนท์ถ้าเขาไม่ยอมมาจริงๆเราก็อาจจะต้อง
ค่ะ
เราขนไปก่อนนะฮะแล้วก็เรียกเก็บ ค่าใช้จ่ายจากเขาทีหลัง
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ให้เราก็จะฟ้องศาลนะฮะเป็นไปตามขั้นตอนนะฮะครับ
ทีนี้ก็ต้องตามกันต่อว่าเจ้าของเป็นใครนะครับล่าสุดทางรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ทราบแล้วครับเจ้าของที่ดินเนี่ยเป็นหญิงสูงอายุอาศัยอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศบ่อยแต่เดี๋ยววันนี้บอกว่าจะส่งตัวแทนเข้ามาในพื้นที่ครับกรณีนี้ก็ขอฝากถึงประชาชนที่มีที่ดินว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ควรจะล้อมรั้วปิดให้มิดชิดป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นลักลอบนำขยะมาทิ้งในพื้นที่เพราะเดี๋ยวจะมีความผิดตามกฎหมายไปด้วยหากไม่สะดวกในการนำขยะไปทิ้งสามารถติดต่อทางเทศบาลได้ให้เข้ามาดำเนินการนะครับซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นรายเที่ยวครับ